มนุษย์ทุกคนไม่รู้เลยว่าปัจจัยสี่ของชีวิตที่เกิดขึ้นได้จะมีมากหรือมีน้อยอยู่ที่บุญทานมาส่งผลทั้งสิ้นบุญที่เคยทำทานไว้วัตถุทานเคยให้ไว้มนุษย์ไม่รู้ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์มีร่างกายครบสามสิบสองประการเป็นบุญที่เคยถือศีลห้าครบมาส่งผลทั้งสิ้น ถ้าเคยถือศีลห้าไว้ในอดีตแต่ถือไม่นานมันก็หมดก็หมดโอกาสครอบครองกายมนุษย์หมดโอกาสที่จะครอบครองลมหายใจของตัวเองหมดเลยทันทีถ้าบุญศีลห้าหมดเมื่อไหร่ก็หมด มนุษย์ไม่รู้ว่าที่มีสติและมีปัญญาในการตัดสินใจทำสิ่งดีๆหรือจะเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตจะมาเข้าใจเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรมจะได้มาฟังธรรมก็เกิดจากบุญที่เคยสวดมนต์และนั่งสมาธิมาส่วนใหญ่บุญที่เคยสวดมนต์นั่งสมาธิมาส่งผลทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นชีวิตของมนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วอยากที่จะเจริญรุ่งเรืองทั้งนั้นแหละแต่ทำไมต้องไปเจอสิ่งที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเป็นความยากลำบากของชีวิตด้วยทำไมมันทำไมเป็นเพราะว่าไม่รู้ว่ามันมีกฎแห่งกรรมอยู่เบื้องหลังทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญบาปทั้งหมดเลยที่ตัวเองทำไว้แต่ไม่รู้กฎไงว่าอะไรทำแล้วเป็นบุญอะไรทำแล้วเป็นบาป